อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับด้วยความรักและความห่วงใยเลยวันนี้เรารับประทานอาหารอัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เราพยายามที่จะเลือกกับสิ่งที่มีโลโก้ที่คำว่าฮาลาลของประเทศไทยคือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแต่ก็จะมีบางร้านที่เป็นตลาดเป็นเปิดท้ายอะไรประมาณเนี่ยตลาดนัดชุมชนก็อาจจะมีพี่น้องที่เขาอยู่กับเราหรือเขาเคยทำอาหารในร้านมุสลิมเขาก็ไปทำกระบวนการคือถูกต้องทั้งหมดเลย แล้วเขาก็จะเขียนเขาดีเขาไม่ใช่คำว่าฮาลาลแต่เขาเขียนคำว่าอิสลามทานได้ เราจะทานไหมหรือบางทีวันนี้เราอาจจะบอกว่าไม่ต้องบอกอิสลามทานได้หรอกแต่คนที่ไม่ใช่มุสลิมเขาขาย แต่วัตถุดิบเราบอกว่าไม่มีหมูนะก็เป็นน้ำเต้าหู้เฉยๆเป็นซาลาเปาไส้ถั่วเฉยๆเป็นครัวซองเฉยๆเราต้องถามตัวเราเองว่าวันนี้เราเคยยกมือขอดุอาเนี่ย อัลลอฮ์รับหมดยัง อัลลอฮ์รับสักเรื่องหนึ่งยัง เราต้องดูเหมือนกันในซอฮาบะห์ที่มาหารอซูลุลลอฮ์และรอซูลุลลอฮ์ก็เตือนว่าอะไรครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลองไปเช็คสิเสื้อผ้าอาหารที่อยู่อาศัยฮาลาลไหมถ้าไม่ฮาลาลยกมือขอดุอาอัลลอฮ์ก็ไม่รับวันนี้อยากจะเตือนตัวผมและเตือนผู้ฟังทุกท่านว่าอย่าคิดง่ายๆอย่าคิดสั้นๆเราต้องมองว่าคนที่มีกะลิมอคนที่บิสมิลลาห์กับการทำอาหารเราเลือกคนนั้นดีกว่าไหมครับ